สวัสดีค่ะ นภัคพรบุญญาพิสิทธิ์นะคะ ก่อนที่จะป่วยได้ทำงานเป็นพนักงานเอกชน คุณหมอก็ได้ทำการตรวจพบว่าเรามีเนื้องอกอยู่ในท้อง เคสของนภัคพรไม่ได้เกิดขึ้นเยอะ อวัยวะที่ได้ก็ไม่ได้ง่าย เป็นผู้ป่วยที่ปลูกถ่ายอวัยวะ สี่ อวัยวะพร้อมกันนะคะ การที่มีคนป่วยหนึ่งคนในครอบครัวนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะป่วยแค่คนเดียว เริ่มแรกที่นภพรรู้ว่านภพรไม่มีอวัยวะแล้ว คงไม่ปฏิเสธว่าคนเราไม่เศร้านะคะ เหตุผลเพียงแค่คำเดียว โรงพยาบาลไม่ใช่ที่ที่ของเรา ที่ของเราคือที่บ้าน เราต้องกลับไปอยู่กับลูก ถ้านภพรไม่ได้รับ ไม่มีโอกาสได้รับอวัยวะตรงนี้คุณหมอแจ้งแล้วค่ะว่านภพรจะมีชีวิตอยู่อีกไม่นานแล้วค่ะ พอในวันที่คุณหมอได้บอกว่าได้รับอวัยวะแล้ว ความหวังตัวนั้นมันกลับมาค่ะ ให้หัวใจเราเต็มที่เลยค่ะ แล้วพอต้องกลับมาฝึกเดิน ฝึกกิน ฝึกนั่ง ทุกอย่างที่ทุกคนมองว่ามันง่าย แต่อยากจะบอกว่าสำหรับพรมันไม่ง่ายเลยค่ะ ที่แรกไปไปทะเลค่ะ ถึงแม้จะลงน้ำทะเลไม่ได้นะคะ เราได้มองดูว่าอ้อลูกเล่นน้ำแฟนเล่นน้ำกับลูก มันก็เป็นภาพที่น่าประทับใจนะคะนภพรต้องขอขอบคุณทีมแพทย์นะคะ สภากาชาดไทย และผู้บริจาคอวัยวะเป็นอย่างมากนะคะ ส่วนผู้ที่รอการรับอวัยวะนั้นนภพรอยากให้มีความหวังนะคะ และคุณก็จะได้รับโอกาสดีๆเหมือนที่นภพรได้รับในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ โครงการ Let Them See Love นะคะ ที่มอบโครงการดีๆให้กับผู้ป่วยได้กลับมามีความหวังสามารถอยู่กับคนที่เขารักและอยู่กับครอบครัวได้ค่ะ